สวัสดีค่ะ วันนี้เราใคร่ครวญพระธรรมมัทธิวบทที่ 7 ข้อ 21 ถึง 23 นะคะ มิใช่ทุกคนที่เรียกเราว่าพระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้าจะได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์ แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระทัยพระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตในสวรรค์จึงจะเข้าได้ เมื่อถึงวันนั้นจะมีคนเป็นอันมากร้องแก่เราว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์กล่าวพระวจนะในพระนามของพระองค์ และได้ขับผีออกในพระนามของพระองค์ และได้กระทำการมหัศจรรย์เป็นอันมากในพระนามของพระองค์มิใช่หรือ เมื่อนั้นเราจะได้กล่าวแก่เขาว่า เราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา หากในวันนั้นพระเยซูตรัสพระคัมภีร์ข้อ 23 ที่ว่าเราไม่เคยรู้จักเจ้าเลย เจ้าผู้กระทำความชั่ว จงไปเสียให้พ้นหน้าเรา เราที่ได้ฟังจะรู้สึกเช่นไร ข้อความนี้อาจารย์หลายท่านมักจะเตือนเราแต่ละคนบ่อยๆ โดยเฉพาะกลุ่มที่คิดว่าตนเองเป็นคริสเตียนแล้ว เชื่อแล้ว รับบัพติศมาแล้ว อ่านพระคัมภีร์แล้ว อธิษฐานแล้ว นมัสการพระเจ้าแล้ว และอีกหลายๆอย่างที่ได้ทำแล้ว ตามที่เราเข้าใจฝ่ายเดียว เห็นชอบฝ่ายเดียว และสบายใจฝ่ายเดียว โดยที่พระเจ้าไม่ได้ทรงเข้าใจ เห็นชอบ และสบายพระทัยในสิ่งที่เราทำเลย ในวันนั้นพระเยซูคงยืนอยู่ที่นั่นและพูดประโยคนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าเราทั้งหลายทราบอยู่ในใจของเราดีว่า เราสมควรกระทำเช่นไรเพื่อที่พระเจ้าจะทรงรู้จักเรา เราเคยพบพี่น้องที่มานมัสการพระเจ้าแล้วทักทายกันด้วยการสวัสดี ได้ยินเสียงคุยกันครู่เดียวแล้วแยกย้ายกันไปหรือไม่ เราคิดว่าเรารู้จักพี่น้องกลุ่มนี้หรือไม่ เมื่อเทียบกับพี่น้องที่นั่งทานอาหารด้วยกัน พูดคุยสามัคคีธรรมร่วมกัน หนุนใจกันเสริมกำลังกัน อธิษฐานเผื่อกัน เยี่ยมเยียนกัน เราจะรู้จักดีกว่ากลุ่มแรกหรือไม่ พระเจ้าก็เป็นเช่นเดียวกันกับเรา พระองค์เห็นเรารับการทักทายสวัสดีจากเรา มองดูเราทำสิ่งสารพัดเพื่อพระองค์โดยไม่ปรึกษาพระองค์เลย แล้วพระองค์จะเอื้อนเอ่ยคำใดกับเรา เราก็ไม่มีโอกาสฟัง เช่นนี้พระเจ้าจะไม่รู้จักเราแน่นอน พี่น้องเห็นภาพหรือไม่คะ ขอให้เราแต่ละคนกลับใจหันมาหาพระองค์อย่างจริงใจด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน